สวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับวันนี้ทำทานโปรเจกต์ซ่อมนะเมนบอร์ดเครื่องซักผ้านะ Electrolux ฝาหน้านะพอดีเพื่อนช่างเราซ่อมมานะครับเรามันเห็นบอกการเปิดไม่ติดนะ โอเค น่าจะเป็นรุ่นเก่าประมาณ10 ปี 12 ปีเนาะ resistor ตัวนี้ R80 ก็ไม่ไหม้นะ 47 โอห์มนะ2 วัตต์เนาะ capa รุ่นนี้ 10 ไมโคร 400 โวลต์นะครับ รุ่นนี้ใช้แรงไฟรีเลย์ก็ 12 โวลต์นะครับ on แล้วก็ตัว triac อยู่ตรงนี้นะครับ ควบคุมความเร็วมอเตอร์นะครับ speed มอเตอร์ แล้วก็switching จ่ายไฟอยู่นี่ ตัวนี้เพื่อนช่างเราเปลี่ยน IC มาแล้วนะ เห็นบอกว่าเปิดไม่ติดเนาะ บางทีมันโหลดที่วงจรก็ไม่ติดนะครับ มีอะไรช็อต IC อันนี้เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะ ปกติ R ต้องช็อตนะถึงจะเปลี่ยนนะครับ เบอร์นี้นะ LNK 304 GN นะ นี่เปลี่ยนมาเปิดไม่ติดเนาะเห็นว่า เดี๋ยววัดโอห์มแล้วกัน ก็วัดโอห์มตรง capacitor เลยนะครับ ตั้งคูณ1นะครับ คูณ1หรือคูณ10นะครับ ได้หมด zero หน่อยขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างไหมนะวัดตรง capacitor นะครับ จุดนี้นะครับ มันจะติดเคลือบหน่อยนะครับ จะวัดยากหน่อย โอ้ย จะหมุนไปหมุนมานิดนึง ขึ้นนะครับ สลับด้านนะครับ สลับด้านไม่ขึ้นนะ โอเค นี่จะลองบักกีต่อพัน โหลดนะครับ หลอด100 วัตต์นะครับ ต่อแรงไฟเข้าเลยแล้วกันครับ จุดนี้ สังเกตก็จุดนี้ capa ตัวสีฟ้าๆนี่นะครับ นี่นะตัวนี้ ตำแหน่ง C อะไร C19 เนาะเท่าที่เห็น ก็เหมือนเราเปิดสวิตช์นั่นแหละครับ ขีดตรงนี้นะครับตรงคาปาแล้วก็เมนบอร์ดนี่หน้าตาไงครับบิดสวิตช์เปิดหน่อยนะครับ จังหวะไหนก็ได้นะครับ ตั้ง AC เดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับ ดูหลอดไฟก็ไม่สว่างนะ เดี๋ยววัดไฟ AC นะตั้งมัลติมิเตอร์ไป AC นะครับ ตรงปลั๊กก่อน มาแล้วนะครับ220 โวลต์230 โวลต์ มาละ DC 1,000 โวลต์นะครับ จะวัดไฟ300นะ เข้าไปนะ ตรงนี้นะ บวกลบตรงนี้นะครับ โอ้ ตั้ง 1,000 ขึ้นสุดเลยเดี๋ยว ตอนนี้มิเตอร์ใช่ไหมน่าจะมีปัญหานะเดี๋ยว ตัวนี้มัน หล่นนะครับเปลี่ยนดิจิตอลนะครับตั้งเป็น DC นะครับ โอ้ จะมองยากนะ แต่ดิจิตอลนะครับโทรศัพท์เต็มนะ memory เต็ม จะวัดยากนะจุดนี้นะครับ319 โวลต์นะครับ DC จับดูตัว AC นิดนึงร้อนไหมครับ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เดี๋ยวลองถอดปลั๊ก ดูว่าไฟค้างหรือเปล่านะครับ ไฟค้างนี่วงจรไม่ทำงานนะ ไฟก็ไม่ค้างนะ น่าจะมีอะไรช็อตอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยว รอไฟคลายบรรจุให้หมดก่อนนะเดี๋ยววัดฝั่งโหลดนี่นะครับตรง capacitor นะครับ ไฟมันศูนย์แสดงว่าทำงานนะ ตัวนี้ก่อนแล้วกัน capa นะครับ จุดนี้นะ 0 โอห์มนะครับ 0 โอห์มนี่มีอะไรช็อตนะ ตัวนี้ก็ตัวนี้มีโอห์มอยู่ ตัวนี้ 0 โอห์ม มันจะจิ้มไม่ยากนะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ 0 โอห์มนะครับ เช็คไดโอดนะครับ ไดโอดตัวนี้ 0 โอห์มนะครับ ตัวบน ตัวนี้โอห์มสูงนะฮะสลับด้าน ตัวนี้มีโอห์มนะครับ ตั้ง 10 ก็ 50 โอห์ม แต่ตัวล่างนี่ ตัวล่างนี่ขึ้นสองฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องลอยดูกัน เป็นที่ไดโอดหรือเป็นที่ C นะครับ เดี๋ยวต้องดูกัน ต้องลอยไดโอดดูก่อนนะครับตรงนี้ ลอยไดโอดออกแล้วมัดตรง capacitor อีกทีนะครับ ก็ยัง0โอห์มอยู่นะครับ ต้องไล่วงจรแล้วไฟ จุดไฟ5โวลต์12โวลต์นี่ไปไหนนะตัวนี้ มี jumper ตรงนี้ เดี๋ยวตัวนี้จะต้องลอยออกเป็นส่วนๆนะครับ ไดโอดไม่น่าจะช็อตนะเสียยากจ้ะ เพื่อนช่างแล้วก็เช็คมาแล้วนะตัวนี้ น่าจะไม่เสียแสดงว่าช็อตในวงจรนะ ลอย L ตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้นะ วัดตรงคาปาก็ไม่ขึ้นนะ ลอยออกมีโอห์มสูงนะครับไม่ช็อต แสดงว่าจากตัวนี้ไปช็อตนะครับ ช็อตลงตรงไหนนะครับตัวเมนบอร์ดเนี่ยขอไล่ดูทีกัน แต่น้อยไดโอดไม่เสีย IC น่าจะทำงานแล้วนะครับ เพราะ R resistor ไม่ช็อตนะครับ ไม่ใช่ IC ไม่ช็อตนะครับ จากการไล่ดูน่าจะ ช็อต ทาง CPU อะไรเนี่ยต้องไล่ดูทีนั้นต้องรอวันที่มันแดดสว่างสว่างต้องส่องทะลุแสงเนี่ยนะ ส่องลายปริ้นอีกทีนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ บางทีก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะบางอาการก็ยากอยู่ต้องใช้เวลาใส่ไดโอดไปแล้วก็ไม่ช็อตละ นี่ช็อตฝั่งนี้ก็ต้องค่อยลอยไปทีละขั้นตอนนะครับ ไม่ได้ง่ายนะครับงานซ่อม บางอาการก็ต้องใช้เวลาในการซ่อมอยู่นะครับยังไงก็ช่วยกดตามกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่วยมาในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ ติดตามตอนต่อไปครับตอนนี้ที่กทมก็ฟ้ากำลังครึ้มนะครับฝนกำลังจะมา